ตัวอย่างข้อสอบสอวนข้อต่อไปครับยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอวัยวะพืชครับ จากโจทย์นะครับถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องข้อกอไก่ลักษณะเด่นของพืชในชั้นมีโซฟิล คือการมีคลอโรพลาสต์ โอเคทีนี้ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์คำถามเนาะในข้อกอไก่เนี่ยเดี๋ยวครูขอทบทวนความรู้ในเรื่องของโครงสร้างของใบพืชก่อนเนาะ โอเคต้องขอขอบคุณรูปนะครับจากหนังสือแคมเบลนะครับอันนี้คือโครงสร้าง anatomy นะครับของใบพืชเนาะใบพืชจะประกอบไปด้วยชั้นต่างๆนะครับได้แก่ชั้นแรกนะครับเราเรียกว่าชั้น epidermis เนาะซึ่งเป็นเซลล์ชั้นนอกสุดนะครับมีด้วยกัน สองด้านก็คือด้านบนนะครับด้านบนเราเรียกว่าด้าน upper นะครับ upper epidermis นั่นเอง โอเคส่วนด้านล่างเราจะเรียกว่าด้าน lower ด้านบนเรียก upper ด้านล่างเรียก lower เนาะ epidermis นะครับ โอเค ถัดจากชั้น epidermis อ่ะลักษณะสำคัญของ epidermis ที่ใบพืชเนี่ยนะครับเด็กๆจะสังเกตว่ามันจะประกอบไปด้วยเซลล์ที่มีการเรียงตัวเพียงแค่หนึ่งชั้นเนาะแล้วก็มันจะมีสารพวกคิวตินนะครับสารพวกคิวตินมาเคลือบนะเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำหรือลดการสูญเสียน้ำเรียกว่าชั้นคิวติเคิลนะครับเจอได้ทั้งชั้น upper และชั้น lower epidermis เนาะทีนี้เซลล์ในชั้น epidermis เนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยไปทำหน้าที่เฉพาะเช่นเปลี่ยนแปลงไปเป็น เซลล์คุมนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า guard cell ทำหน้าที่ในการควบคุมการเปิดปิด ของปากใบนะครับซึ่งปากใบเนี่ยเราจะเรียกว่าช่องสโตสโตมานะครับ เป็นช่องที่พืชใช้ในการ คายน้ำนะครับออกไปหรือใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สแลกเปลี่ยนแก๊สในที่นี้ก็คือเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับเข้ามาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็ปล่อยก๊าซออกซิเจนซึ่งเป็นผลผลิตนะครับผลพลอยได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยออกสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเองไปให้สิ่งมีชีวิตอื่นใช้ในการหายใจ ชั้นที่สองครับเราจะเรียกบริเวณที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะเรียกว่าเป็นชั้นมีโซฟิลเซลล์นะครับชั้นมีโซฟิลนะครับจะแบ่งออกเป็นสองเอ่อประเภทย่อยอีกนะครับก็คือ บริเวณที่เซลล์เนี่ยมีรูปร่างนะครับเป็นรูปทรงใช้คำอะไรเนี่ยรูปทรงกระบอกเนาะเรียงชิดติดกันแน่นเลยนะครับรูปทรงกระบอกเรียงชิดติดกันแน่นเราจะเรียกว่า palisade mesophyll cell นะซึ่งภายใน palisade เด็กๆจะเห็นว่ามันจะมีแวคิวโอขนาดใหญ่นะเก็บสะสมน้ำและอาหารที่พืช สร้างขึ้นมีไม่สีเขียวๆก็คือเป็นคลอโรพลาสต์จำนวนมากนะครับแสดงว่าภายใน palisade ก็สามารถเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเองนะสีม่วงๆนี้ก็คือนิวเคลียสนั่นเอง ส่วนชั้นข้างล่างครับ ลักษณะของเซลล์จะค่อนข้างไม่ได้เรียวเรียวยาวเป็นรูปทรงกระบอกเหมือนข้างบนเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่กันอย่างหลวมๆอย่างในภาพนะครับเด็กๆเราจะเรียกบริเวณด้านล่างเนี่ยนะครับที่เด็กเห็นในภาพเนี่ยเต็มไปหมดเลยอยู่กันอย่างหลวมๆใช้คำว่า spongy mesophyll นะครับโอเคดังนั้นในชั้นมีโซฟิลลักษณะสำคัญเลยที่เหมือนกัน นะก็คือการที่มันมีคลอโรพลาสต์นะครับทำให้มันสามารถสังเคราะห์แสงได้ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบปริมาณคลอโรพลาสต์ที่เราเจอได้ในชั้น palisade กับ spongy เนี่ยนะครับในชั้น palisade เนี่ยเราจะเจอปริมาณของคลอโรพลาสต์ต่อเซลล์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าคลอโรพลาสต์ที่ได้เจอใน spongy mesophyll เหตุผลที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าเวลาพืชมันรับแสงเนาะแสงมันมาจากด้านบนนะครับทำให้ palisade เนี่ยมันสามารถเก็บเกี่ยวพลังงานแสงได้มากกว่าความเข้มข้นความเข้มข้นแสงเยอะกว่านั่นเองเนาะความเข้มแสงได้เยอะกว่าในขณะที่ spongy เนี่ยมันอยู่ด้านล่างเนาะมันโดนแสงน้อยกว่านั่นเองโอเคทีนี้ส่วนประกอบต่อไปครับเด็กๆนั่นก็คือเส้นใบนะเส้นใบเราเรียกว่า vein ซึ่งจะประกอบไปด้วยจะประกอบไปด้วยไซเลมกับโฟเอมนะไซเลมเนี่ยเด็กๆวิธีการสังเกตง่ายๆเลยเด็กๆดูขนาดของรูเซลล์เป็นหลักเลยถ้าเกิดเด็กๆจำไม่ได้ว่าเอ๊ะใครมันมีโอกาสที่เด็กๆจะจำพลาดเนาะสลับเอาไซเลมโฟเอมอันไหนกันกันแน่อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างเนี่ยวิธีการของครูเลยเป็นเทคนิคที่อยากจะแชร์ให้กับนักเรียนก็คือไซเลมเนี่ยมันประกอบไปด้วยเซลล์ที่มีรูขนาดใหญ่ใช่ไหมใช้ในการลำเลียงน้ำแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามเด็กๆเห็นเซลล์ที่มีรูขนาดใหญ่ ไซเลมได้เลยนะครับตอบไซเลมได้เลยแสดงว่าด้านล่างเนี่ยนะครับอ่ะเราก็คือโฟเอมท่อลำเลียงอาหารทีนี้ในกรณีที่เป็นใบพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยนะครับ โดยปกติถ้าเป็นรากหรือลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่ ระหว่างไซเลมกับโฟเอมเราจะเจอ vascular cambium เนาะแต่ในกรณีของเส้นใบครับเด็กๆเราจะไม่พบ ระหว่างโฟเอมกับไซเลมเราจะไม่พบ vascular cambium ดังนั้นนะครับทำให้เส้นใบของพืชเนี่ยมันไม่อ้วนไม่เหมือนกับกรณีของลำต้นและรากนะครับเด็กๆโอเคนี่คือโครงสร้างของใบคร่าวๆเนาะโครงสร้างของใบคร่าวๆทีนี้ในคำถามข้อกอไก่เมื่อกี้นะครับที่เรามาดูก่อนที่เราจะมาดูตัวภาพประกอบกันเขาถามว่าลักษณะเด่นของเซลล์ในชั้นมีโซฟิลคือการมีคลอโรพลาสต์อ่ะก็ใช่นะครับ เพราะว่าการสังเคราะห์แสงที่ใบเกิดขึ้นที่เซลล์อะไรถ้าเขาสอบสอบถามการสังเคราะห์แสงที่ใบส่วนใหญ่เกิดขึ้นในมีโซฟิลนะครับในชั้นมีโซฟิลนะซึ่งประกอบไปด้วยพาลิเซตกับ spongy ใช่ไหมเมื่อกี้ครูเขียนให้ดูนะครับพาลิเซต กับสปอ spongy อ่ะโอเคนะครับ โอเค ข้อคอไข่ครับถามว่าโดยทั่วไป ในลำต้นจะพบโปรแคมเบียม กลุ่มเดียวแต่ในรากมีหลายกลุ่มโอเคทีนี้โปรแคมเบียมคืออะไรอ่าครูครูต้องขอย้อนกลับไปอ่ะมีภาพประกอบจากหนังสือแคมเบลนะอีกแล้วนะครับครูต้องขอย้อนไปก่อนว่าบริเวณเนื้อเยื่อปลายยอดของพืชและก็ปลายรากของพืชเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อเจริญนะครับที่ชื่อว่าโปร เมอ Meristem อ่า โปรเมริสเต็ม ถ้าเกิดครูวาดภาพโปรเมริสเต็มก็คือเป็นเนื้อเยื่อเจริญที่ทุกเซลล์มีหน้าตาเหมือนกันเลยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะพิเศษใดๆ เซลล์ก็จะมีขนาดเล็กเนาะขนาดเล็กเพราะมันแบ่งเซลล์ตลอดเวลาเป็นเนื้อเยื่อเจริญอะแยกความแตกต่างอะไรไม่ได้เลยนะแยกความแตกต่างอะไรไม่ได้เลยโอเคทีนี้ไอ้เจ้าโปรแคมเบียมก็ค่อยๆพัฒนาเจริญแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆจากโปรแคมเบียมเราจะได้เป็นเนื้อเยื่อเจริญที่เรียกว่า primary meristem สามชนิดด้วยกันนะครับในกรณีของลำต้นเนี่ยนะครับมันจะมีหน้าตาประมาณนี้ในกรณีของลำต้นเนาะนะจะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดนะเราเรียกว่า primary primary meristem สามชนิดเนาะได้แก่ด้านนอกตรงนี้ด้านนอกสุดตรงนี้เราจะใช้มันว่า protoderm ส่วนวงกลมตรงนี้นะครับซึ่งต่อไปจะพัฒนาไปเป็นมัดท่อลำเลียงเราเรียกมันว่าโปร แคมเบียมอ่าแล้วก็บริเวณตรงนี้พื้นที่ว่างๆและตรงนี้พื้นที่ว่างๆสองอันนี้เราจะเรียกว่า ground meristem อ่าโอเค โอเคดังนั้นในกรณีของลำต้นเนี่ยตรงกับข้อสอบข้อนี้ที่เขาถามเนาะในกรณีของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยเราจะเห็นว่าในลำต้นนะครับในลำต้นเราจะเจอโปรแคมเบียมเนี่ยนะครับอยู่เป็น จุดต่างๆเนาะ นะครับเนี่ยเป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มไม่ได้ไม่ได้เอ่อ เอ่อ โทษทีครับอยู่เป็นกลุ่มหลายกลุ่มเอออยู่เป็นกลุ่มหลายกลุ่มเนาะไม่ได้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเดียวอ่าแตกต่างจากในรากครับอ่าโอเคทีนี้ถ้าเกิดครูเปรียบเทียบในรากบ้างอันนี้คือในลำต้นนะครับ ในลำต้น ในรากก็จะมีเนื้อเยื่อเจริญแรกเริ่มที่อยู่ที่ปลายรากหรือเราพูดง่ายๆเลยก็คือเนื้อเยื่อเจริญปลายราก เหมือนกันครับเนื้อเยื่อเจริญปลายรากเนี่ยนะครับถ้าเราซูมเข้าไปภายในเซลล์ก็จะไม่เห็นความแตกต่างเพราะว่ามันเป็นเนื้อเยื่อเจริญที่มีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลา เนาะเนื้อเยื่อเจริญปลายรากนะอ่า root apical meristem ปลายยอดก็คือ shoot apical meristem เนาะ อ่าซึ่งเป็นเนื้อเยื่อเจริญแรกเริ่มเลยเราใช้คำว่า pro meristem โอเคมีการเจริญเติบโตแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนกลายเป็น primary meristem อ่ากลายเหมือนในลำต้นเลยนะครับกลายเป็น primary meristem อ่า สามชนิดด้วยกัน สามชนิดด้วยกัน ได้แก่ด้านนอกสุดตรงนี้เหมือนเดิมครับ ก็คือโปรแคมเบียม เอ่อขออภัยครับ โปรอะไรครับเด็กๆ โปรโตเดิร์ม เอ่อโปรโตเดิร์มนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งต่อไปจะพัฒนาไปเป็นชั้นคอร์เทกในราก เราเรียกมันว่า ground meristem อ่า ส่วนตรงกลางตรงนี้จะพัฒนาไปเป็น vascular cylinder นะครับ ของรากพืชเราจะเรียกว่า โปรแคมเบียมอ่าโอเค ดังนั้นในกรณีของในรากพืชเนาะโปรแคมเบียมจะมีอยู่จุดเดียวอยู่ตรงใจกลางของราก แต่ในกรณีของลำต้นโปรแคมเบียมจะมีการกระจายหรือพบหลายจุดนั่นเองจะไม่ได้อยู่รวมกลุ่มกันเหมือนในกรณีของราก ทีนี้หลังจากที่ เนื้อเยื่อเจริญเหล่านี้เนาะ primary meristem เหล่านี้เจริญนะครับ มันก็จะกลายไปเป็นพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อ primary tissue นะครับ primary tissue ได้แก่อะไรบ้าง โปรโตเดิร์มก็จะพัฒนาไปเป็น epidermis นั่นเอง อ่าส่วน ground meristem นะครับจะพัฒนาไปเป็นชั้น cortex โอเคนะส่วนโปรแคมเบียมในภาพตรงนี้ก็จะพัฒนาไปเป็น vascular vascular bundle มัดท่อลำเลียง ซึ่งใน vascular bundle เหล่านี้ก็จะมีไซเลมมีโฟเอมเนาะมีไซเลมมีโฟเอม มี pericycle นะครับเป็นต้น ในกรณีของลำต้นก็เช่นเดียวกันครับ ในกรณีของลำต้นอ่ะครูย้อนมาตรงนี้เนาะ ไอ้เจ้า โปรโตเดิร์มก็จะพัฒนาไปเป็น epidermis นะครับ ส่วนโปรแคมเบียมก็จะพัฒนาไปเป็น vascular bundle ครับ โอเค ส่วน ground meristem ตรงบริเวณโซนเนี่ยครับ ก็จะพัฒนาไปเป็นชั้น cortex อ่ะส่วนตรงกลาง ตรงกลางก็จะพัฒนาไปเป็น pith โอเคนะ ประมาณนี้เป็นต้น ดังนั้นในข้อนี้ลูกอ่ะในข้อนี้ครูให้เวลานักเรียนนะครับ ได้เห็นภาพรวมเนาะ เผื่อจะใครจะไปนั่ง stop วิดีโอแล้วก็จดนะครับโอเคอ่าทีนี้นะครูจะให้เด็กๆดูข้อขอไข่ โดยทั่วไปในลำต้นจะพบโปรแคมเบียมกลุ่มเดียวผิด จะพบหลายกลุ่ม อ่าแต่ในรากมีหลายกลุ่มผิดกลุ่มเดียว โอเคนะครับ ต่อไปข้อคอควายครับเราได้ข้อผิดแล้วคือข้อขอไข่ นะอ่ะทีนี้ข้อคอควายถูกแล้วเนาะข้อคอควายมาอ่านก่อนการเกิด lateral lateral root หรือที่เราเรียกว่าราก แขนง อ่าและการเกิด การเกิดเอ่อ adventitious root นะครับหรือรากพิเศษ เป็นตัวอย่างของการเกิด de-differentiation คืออะไรอะเด็กๆทีนี้ครูมีภาพจากหนังสือ Campbell อีกแล้วนะครับอันนี้คือเป็นการเจริญของ lateral root เนาะหรือรากแขนงเนาะรากแขนงเนี่ยนะครับมันมีการ แบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนแล้วก็งอกออกมานะงอกออกมาโดยการเปลี่ยนแปลงมาจากเซลล์นะครับ เซลล์ในชั้น pericycle pericycle ซึ่งจริงๆแล้ว pericycle เป็นเนื้อเยื่อถาวร เป็นเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อถาวร ซึ่งเนื้อเยื่อถาวรเด็กๆเรียนมาจริงๆมันแบ่งเซลล์ได้ไหมครับมันเพิ่มจำนวนตัวเองได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นการที่เนื้อเยื่อถาวรนะครับอยู่ดีๆ pericycle เนี่ยเป็นเนื้อเยื่อถาวรอยู่ดีๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นเนื้อเยื่อเจริญนะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเนื้อเยื่อเจริญ เนื้อเยื่อ เจริญแล้วสร้าง สร้าง lateral root แสดงว่าเนื้อเยื่อที่แบ่งเซลล์ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองมาเป็นเนื้อเยื่อเจริญเราเรียกกระบวนการตรงนี้นะครับเรียกว่า D D differentiate D differentiation นั่นเองเนาะโอเคทีนี้เหมือนกันครับรากพิเศษอื่นๆรากพิเศษอื่นๆในที่นี้ เด็กๆรากพิเศษอื่นๆในที่นี้มีอะไรบ้างอะ รากค้ำจุน รากหายใจ นะครับ อ่าพวกนี้เป็นรากที่ไม่ได้เจริญมาจากรากแก้วหรือรากแขนง ไม่ได้เป็นรากพิเศษเนาะรากที่ไม่ได้เจริญมาจาก ไม่ได้เจริญ มาจาก ราก แรกเกิด และ รากแขนง อ่ะแล้วมันเจริญมาจากไหนเนาะมันก็เจริญมาจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์นะครับในโครงสร้างต่างๆที่ที่ที่กล่าวมาที่ไม่ได้งอกออกมาจากเนื้อเยื่อของรากแก้วรากแรกเกิดหรือรากแขนงเช่น ใบพืชบางอย่างมีรากโผล่ออกมาใช่ไหมครับก็ก็แสดงว่าเปลี่ยนแปลงมาจากเซลล์พาเรนไคมาที่ใบที่ใบพืชหรือในชั้นคอร์เทกซ์ของบริเวณลำต้นพืชเป็นต้นเนาะเปลี่ยนแปลงออกมาเป็นรากก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์พาเรนไคมาในชั้นต่างๆในโครงสร้างต่างๆของพืชนั่นเองนะดังนั้นเซลล์พาเรนไคมาเป็นเซลล์ที่ไม่แบ่งเซลล์ใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีๆเปลี่ยนตัวเองมาเป็นเนื้อเยื่อเจริญแล้วก็สร้างเป็นรากแสดงว่าต้องผ่านกระบวนการ de-differentiate เช่นเดียวกัน นะครับ ข้อนี้จึงถูก อ่ะ ทีนี้ข้ององูครับ ยังสามารถพบ primary growth ได้ในลำต้น แม้ว่าลำต้นจะมี secondary growth เกิดขึ้นแล้ว เอ๊ะข้อนี้อ่ะถ้าเกิดว่า เอ่อตีความอีกแบบหนึ่งอ่ะมันก็จะผิดด้วยนะ มันก็จะผิดด้วย แต่ถ้าเกิดตีความว่าเอ่อยังสามารถพบ primary growth ในลำต้น แม้ว่าลำต้นนั้นจะมีเอ่อ secondary growth ก็คือเอ่อปกติเนี่ยต้นไม้เนี่ยนะครับ มันจะมันจะยังไงอ่ะ <laughs> ปลายยอดเนี่ยมันจะเกิดการแบ่งเซลล์ทำให้ปลายยอดใช่ไหมครับเนื้อเยื่อเจริญปลายยอด ทำให้ต้นไม้เนี่ยสูงขึ้น แสดงว่าปลายยอดเนี่ยทำให้เกิด primary growth แสดงว่าที่เขาพูดเนี่ยยังสามารถพบ primary growth ในลำต้นได้ก็คือหมายถึงบริเวณที่เกิดขึ้นที่ปลายยอด แม้ว่าในลำต้นนั้นก็คือตรงเนี้ย ข้างล่างตรงเนี้ยจะอ้วนขึ้นนะ แสดงว่าข้างล่างตรงนี้เกิด secondary growth ซึ่งอาศัยการแบ่งเซลล์ของ เอ่อ vascular cambium กับ cork cambium เนาะ ถ้าพิจารณาแบบนี้ก็จะทำให้ข้อ ข้ององูถูกอ่ะแต่ครูขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครูขอเสริมอีกนิดหนึ่งเผื่อเด็กๆไปเจอข้อสอบในอนาคต สมมุติว่าสมมุติว่า ถ้าเขาถามตรงจุดเดียวกัน เช่นเอ่อเรามีต้นไม้หนึ่งต้น มีต้นไม้หนึ่งต้น มีราก โอเค มีดินเนาะ โอเค ต้นไม้ แล้วก็เด็กๆเนี่ยไปตอกตะปูไว้ตรงจุดเนี้ย ซึ่งสูงจากพื้นดินเนี่ยนะครับหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเนาะ โอเค ทีนี้คำถามคือหลังจากนั้นผ่านไปสิบปี ตำแหน่งของตะปูจะเป็นยังไง ข้อสอบเขาจะถามเลยว่าตรงเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น อ่าครูขอเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนจากตะปูเป็น เป็นแกะสลักเป็นรูปหัวใจเอาไว้ แกะสลักเป็นรูปหัวใจไว้ ความสูงจากพื้นดินหนึ่งเมตรเหมือนเดิมนะ ทีนี้ผ่านไปสิบปีจะเกิดอะไรขึ้น สิบปีจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ ต้นไม้ต้นนี้เป็นใบเลี้ยงคู่เนาะครูให้มันไปเป็นใบเลี้ยงคู่ มันก็สามารถที่จะสูงขึ้นได้ แล้วก็อ้วนขึ้นได้ ทีนี้พอมันสูงขึ้นอ่ะ มันสูงขึ้น สูงขึ้นเนาะ แล้วก็อ้วนขึ้นด้วย อ้วนขึ้นด้วยนะครับ เราจะพบว่าตำแหน่งของหัวใจนะครับ ตำแหน่งของหัวใจ โอ้ย วาดยากมาก ตำแหน่งของหัวใจจากพื้นดิน อ่ะเดี๋ยวทำพื้นดินก่อน ตำแหน่งหัวใจจากพื้นดิน ก็ยังมีความสูงเท่าเดิม ก็ยังมีความสูงเท่าเดิม ไม่ได้สูงขึ้นเลย แต่ขนาดหัวใจจะใหญ่ขึ้น นะครับ ไม่ได้สูงขึ้น แต่ขนาดหัวใจสูงขึ้น สาเหตุที่มันกว้างขึ้นก็เพราะว่าทำไม ต้นไม้มันอ้วนขึ้น เกิด secondary growth ตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยไม่ได้สูงขึ้นไป ไม่ได้สูงขึ้นไป แสดงว่าตรงตำแหน่งเนี้ย ตรงตำแหน่งเนี้ยเกิดเฉพาะ secondary growth เท่านั้น ไม่สามารถเกิด primary growth ได้ primary growth เกิดขึ้นตรงไหน เฉพาะที่บนยอดเท่านั้น เข้าใจไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราถามว่าตรงบริเวณที่เกิด secondary growth ตรงนี้ ถ้าเกิดเราโฟกัสแค่ตรงเนี้ย นะครับ มันเกิด secondary growth แล้วเราจะเจอว่ามันเกิด primary growth ตรงตำแหน่งนี้ได้อีกไหมคำตอบคือไม่ได้ ใช่ไหมครับ มันก็จะผิดเลยเนาะ แต่ข้อนี้นะครับ ครูสันนิษฐานว่ามันน่าจะหมายถึง primary growth ตรงนี้น่าจะหมายถึงเกิดที่ปลายยอด แล้วก็ secondary growth ตรงนี้เกิดที่ ลำต้นก็มันก็สามารถอ้วนไปด้วยแล้วก็สูงไปด้วยเรื่อยๆ ก็ได้เหมือนกันครูคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงแบบนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ข้ององูถูกต้องนะครับ โอเค แล้วเจอกันข้อสอบข้อต่อไปครับ